อนาคตเครื่องเล่นเกมพกพาเดือดแน่ ถ้าเล่นเกมได้ต่อเนื่องยาวนานระดับ สิบ ชั่วโมง สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้ก็มาพูดคุยเกี่ยวกับตัวประสบการณ์ที่ผมเองนั้นได้สัมผัสและก็ได้ใช้งานนะครับกับเจ้าตัวเครื่องเล่นเกมพกพาที่อยู่ข้างหน้านี้เลยนะครับเพื่อนๆหลายๆคนก็คงจะคุ้นหน้าคุ้นตากันอยู่แล้วกับเจ้าตัว ROG Xbox Ally X นั่นเองนะครับที่ผมเองก็เคยนำตัวประสบการณ์ต่างๆนะครับเอามาพรีวิวเรียกน้ำย่อยให้เพื่อนๆได้รับรู้กันตั้งแต่ในช่วงตอนงาน Computex นะครับ สองพันยี่สิบห้า ที่ประเทศไต้หวันนะครับที่ผมไปมาแล้วนะครับแล้วก็สืบมาจนถึงตอนงานโตเกียวเกมโชว์นะครับอ่าช่วงเดือนกันยา แล้วก็งาน Thailand Game Show นะครับในประเทศไทยของเราเองเมื่อช่วงช่วงเดือนตุลาคมนะครับแล้วพอมาในเดือนธันวาคมนี้นะครับหรือว่าช่วงปลายพฤศจิกายนนั่นแหละนะครับที่ผมเองได้รับเจ้าตัวเครื่องเล่นเกมพกพาสาย พี ซี Handheld ตัวนี้มาจากทาง ASUS นะครับก็ต้องขอขอบคุณทางทาง ASUS ประเทศไทย และทางทีม อาร์ โอ จี มาไว้ณที่นี้อีกครั้งด้วยนะครับที่ได้ support ในตัวเครื่องเล่นเกมพกพาสาย พี ซี Handheld ตัวนี้มาให้เพื่อนๆได้ทำการรับรู้หรือว่าได้รับรู้ในเรื่องของตัวมุมมองของการใช้งานในแบบฉบับของ aconztv นะครับและในตัวคลิปนี้ก็สืบเนื่องมาจากการที่ผมเองนั้นกำลังทำการทดสอบใช้งาน หรือว่าทำการรีวิวเจ้าตัวเครื่องเล่นเกมพกพาตัวนี้อยู่แหละนะครับก็เรียกว่ามันเอ๊ะขึ้นมานะครับว่า มันก็ดูเป็นอะไรที่น่าสนใจนะครับและมันพอที่จะโฟกัสในทิศทางของตลาดเครื่องเล่นเกมพกพาในยุคต่อๆไป หรือว่าอนาคตอันใกล้นี้ได้เลยนะครับว่าตลาดนี้เดือดอย่างแน่นอนนะครับถ้ามันสามารถที่จะเข้าถึงกับการเล่นเกม หรือว่าการใช้งานได้อย่างต่อเนื่องมากกว่าระดับ ห้า ชั่วโมง หก ชั่วโมง อาจจะถึง สิบ ชั่วโมงเนี่ยโอ้โหเรียกว่าร้องว้าวกันอย่างแน่นอนนะครับเพราะมันเป็นจุดไฮไลท์สำคัญเลยกับในตลาดของตัวเครื่องเล่นเกมพกพากับการใช้งานแบบอย่างต่อเนื่องนะครับซึ่งเจ้าตัวเครื่องเล่นเกมพกพา ตัว rog Xbox Ally X ตัวนี้มันทำให้ผมเอ๊ะได้ขึ้นมานั้นก็สืบเนื่องมาจากความบังเอิญไม่ได้ตั้งใจแล้วกันนะครับกับการที่ผมเองนั้นเปิดเครื่องทิ้งเอาไว้นะครับลืมปิดนะครับเปิดทิ้งเอาไว้นะครับผมก็คิดว่าอ่ะเดี๋ยวลืมปิดเดี๋ยวเครื่องมันก็คงแบตเตอรี่หมดไปเองกลับมาก็ชาร์จใหม่ก็ประมาณนั้นใช่ไหมครับแต่เนี่ย ผมลืมปิดแล้วผมออกไปทำธุระไปทำงานนะครับข้างนอกกลับมาถึงบ้าน เอ๊ะ เราก็จำได้ว่าเราไปเนี่ยครึ่งวันนะครับไม่ได้ไปแบบชั่วโมงสองชั่วโมงแป๊บๆไปแบบทีครึ่งวัน นะครับห้าชั่วโมงหกชั่วโมงกลับมาเฮ้ย เครื่องเนี่ยหน้าจอมันยังเปิดติดค้างเอาไว้อยู่เลย นะครับก็เลยเกิดความสงสัยเกิดขึ้นว่าเอ๊ะ มันจะดีขนาดนี้เชียวเหรอ นะครับกับเจ้าตัวเครื่องเล่นเกมพกพาตัวนี้ที่ตัวแบตเตอรี่นั้น มันอยู่ยืนระยะได้นานแบบนี้ นะครับอ่าก็เลยจับมาทดสอบเลย เปิดทิ้งเอาไว้ซะเลยนะครับ ก่อนนอนนะครับ ผมเปิดทิ้งไว้ก่อนนอน แล้วก็ตื่นนอนขึ้นมาเนี่ย เรียกว่า มันยังไม่หมดเลยนะ กับตัวแบตเตอรี่ตัวนี้ เรียกว่าทะลุ สิบ ชั่วโมงเนี่ย ได้ไปแบบอย่างสบายๆ ผมก็ทึ่งเลยนะว่า เฮ้ย ตายแล้ว เช้าเลยนะ เจ็ดโมง แปดโมงยังไม่หมดอีกเหรอ หมดได้เหอะนะครับ จะได้ไปทำอย่างอื่นต่อ ไม่ต้องมานั่งเฝ้ามอนิเตอร์อยู่ใช่ไหมครับ อ่ะ ก็เรียกว่ายาวไป เดี๋ยวก็คงจะได้มาพูดกันในตัวคลิปในการรีวิวตัวเครื่องเล่นเกมตัวนี้นะครับ มันก็เลยทำให้ผมเห็นถึงความสามารถของตัวเครื่องเล่นเกมพกพา สาย พี ซี Handheld ตอนนี้แล้วนะครับ ว่ามันสามารถที่จะ ยืนระยะในการใช้งานได้อย่างยาวนานเนี่ยได้อย่างแน่นอนนะครับ ถ้าหากมันมีเจ้าตัวซอฟต์แวร์ นะครับที่มีการจัดการในเรื่องของตัวพลังงานได้อย่างดีเยี่ยมนะครับ และตัวเครื่องเล่นเกมพกพาสาย พี ซี Handheld นะครับกับตัว rog Xbox Ally X ตัวนี้แหละนะครับ ได้สิทธิ์อภิสิทธิ์นะครับเป็นรายแรกนะครับที่ได้ทำการทดสอบใช้งานนะครับ ก็เรียกว่ามีใช้งานเลยแหละนะครับ ไม่ไม่ต้องมานั่งทดสอบกันแล้วเขาคงทดสอบมาก่อนหน้านั้นแล้ว แล้วก็พร้อมที่จะใส่เจ้าตัวฟังก์ชันตัวนี้นะครับ มาให้เจ้าตัวเครื่องเล่นเกมพกพาตัวนี้ให้เลย นะครับ เครื่องเล่นเกมพกพาสาย พี ซี Handheld ตัวอื่นยังไม่ได้สิทธิ์นะครับอ่า ก็เรียกว่าไอตัวฟังก์ชันที่ชื่อว่าตัว Full Screen Experience นะครับ Xbox Full Screen Experience ตัวนี้แหละที่มันเป็นตัวไฮไลท์เด็ดเลย ที่ทำให้เจ้าตัว เครื่องเล่นเกมพกพาสาย พี ซี Handheld ตัวนี้ มันยืนระยะ ได้ยาวนานแบบนั้น นะครับอ่าอันนี้ต้องยกความดีความชอบให้เลยในเรื่องของตัวซอฟต์แวร์นะครับ แต่ตัวซอฟต์แวร์เนี่ยอาอาจจะมองว่ามันก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้การจัดสรรพลังงานนั้นทำได้ดีใช่ไหมครับ แต่ส่วนหนึ่งมันก็ต้องมีในเรื่องของตัวฮาร์ดแวร์หรือการออกแบบต่างๆ สถาปัตยกรรมต่างๆนะครับ ในเรื่องของตัว วงจรภายในนะครับ หรือจะเป็นในเรื่องของตัวชิปเซ็ตนะครับ ส่วนนี้ก็ต้องมีส่วนที่ สัมพันธ์กันด้วยนะครับ ในเรื่องของตัวแบตเตอรี่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตัวการกินพลังงานที่อยู่ในตัวโหมดที่จะบอกว่ากินพลังงานที่ต่ำได้ด้วยนะครับเรียกว่ามีช่วงหลายระดับของการกินพลังงานอพอเรียกว่าตัวฮาร์ดแวร์มันก็มีขีดความสามารถที่สูงขึ้น ประกอบกับเจ้าตัวซอฟต์แวร์ที่มีการ optimize หรือว่ามีการสร้างสรรค์ออกมาให้สอดคล้องกับการใช้งานจริงๆโอ้พอมันเข้ามา match กันเป๊ะปุ๊บเนี่ยให้เพื่อนๆมองได้เลย นะครับว่านี่แหละนะครับมันคือสิ่งที่เหล่าเกมเมอร์ต้องการจริงๆ กับการใช้งานบนตัวเครื่องเกมแบบพกพานะครับอ่าเพราะถ้าเพื่อนๆลองสังเกตนะครับไอ้เจ้าตัวโหมดตัวไอ้ Full Screen Experience ของ Xbox ตัวนี้ที่อยู่บนตัวเครื่องเล่นเกม rog Xbox Ally X นะครับนั่นก็คือ ตอนที่เราใช้งานตัวโหมดตัวนี้อยู่เนี่ยมันจะจัดในเรื่องของตัวการเรียกใช้คำสั่งหรือว่า process ต่างๆที่มันไม่ได้เกี่ยวข้องกับการเล่นเกม นะครับพอมันตัดทุกอย่างออกนะครับมันก็ได้ทำให้ไอตัวโหมด Standby ที่ผมลืมเผลอเปิดทิ้งเอาไว้อยู่เนี่ยนะครับถ้าเราลองสังเกตดูดูนะครับมันจะกินพลังงานอยู่ที่ประมาณ สามถึงสี่ วัตต์ เพียงเท่านั้น นะครับเรียกว่า สามถึงสี่ วัตต์เนี่ยมันเหมือนกับเป็นแค่พลังงานที่เอามาใช้ในเรื่องของการแสดงผล ของตัวหน้าจอ นะครับของตัว แอล ซี ดี ตัวนี้แค่นั้นเอง นะครับอ่ามันก็เลยทำให้การยืนระยะ ของตัวการที่เราเผลอเลอนะครับเปิดทิ้งเอาไว้ ของเจ้าตัวเครื่องเล่นเกมพกพาตัวนี้ ทำให้ผมต้องตกใจที่มันทะลุสิบชั่วโมงไปได้แบบอย่างสบายๆแบบนี้ นะครับอืม นี่แหละคือหัวใจสำคัญเลยนะครับของการเล่นเกมในยุคต่อๆไป นะครับซึ่งถ้าหากมองถึงทิศทาง นะครับที่ตัวเครื่องเล่นเกมพกพา rog Xbox Ally X ตัวนี้ทำให้เห็นแล้วนะครับกับในตัวโหมดฟังก์ชันไอ้เจ้าตัว Full Screen Experience นะครับของตัว Xbox ตัวนี้ นะครับ มันทำให้มองว่ามันเป็นจุดแข็ง ของตัวเครื่องเล่นเกมพกพาตัวใดก็ได้แล้วนะ ที่หากเมื่อใช้เจ้าตัวฟังก์ชันตัวนี้ควบคู่ไปด้วย และถ้าหากในเรื่องของตัวชิปเซ็ต มันมีการพัฒนา มีประสิทธิภาพที่สูงขึ้นสูงขึ้น และก็สวนทางกับการกินพลังงานที่ต่ำลงต่ำลง เมื่อวันนั้นมันมาถึงนั่นแหละโอ้ บอกได้แล้วนะครับกับการเล่นตัวเกม ทั่วๆไป นะครับที่กินพลังงานเพียงแค่ระดับประมาณเจ็ดวัตต์แปดวัตต์ ก็พอที่จะประเมินได้แล้วนะ ว่ามันอยู่ได้ในระดับน้องๆเจ็ด แปด เก้าหรือสิบชั่วโมงกับการเล่นตัวเกมนั้นๆได้เลย โอ้โหว้าว ว้าวนะครับเนี่ยทำให้ผมเห็นทิศทางในอนาคตเลยนะว่าโอ้โห มันมาแน่นอนนะครับกับการที่ทุกคนเนี่ย จะได้ ถึงวันในการเล่นตัวเกมระดับที่มัน A กราฟิกจัดๆนะครับไม่ต้องมานั่งพะวงกับการที่จะพกพาแบตเตอรี่หรือว่าตัว power bank ตัวใหญ่ๆให้ต้องคอยกังวลอีกต่อไป นะครับ ก็ต้องรอดูกันนะครับว่าในอนาคตอันใกล้นี้ นะครับกับตัวยักษ์ใหญ่ในวงการ ด้านวงการวิดีโอเกมนะครับไม่ว่าจะเป็นทางฝั่ง Microsoft เองที่จะเริ่มพัฒนาในเรื่องของตัวซอฟต์แวร์ นะครับอย่างเช่นในเจ้าตัว Full Screen Experience ตัวนี้ที่เอามาใส่ในตัวเครื่องเล่นเกมพกพาสาย พี ซี Handheld ให้เห็นแล้วนะครับว่า มันใช่ กับอนาคตของการเล่นเกม สายพกพา พี ซี Handheld จริงๆ ส่วนในทางฝั่งคอนโซลล่ะ จะสู้ยังไง เดี๋ยวเราก็ต้องมาดูกันนะครับ ว่าทิศทางในตลาดของวงการวิดีโอเกมพกพกพาต่างๆเนี่ย มันจะเดือด ร้อนและอุขนาดไหน นะครับ แต่เนี่ยเป็นการส่งสัญญาณให้เห็นแล้วนะครับว่า เพื่อนๆพี่น้องชาวเกมเมอร์ ที่ชื่นชอบกับการเล่นเกมพกพา นะครับ อนาคตอันใกล้นี้ คุณจะได้เล่นกันได้แบบอย่างต่อเนื่อง ยาวๆ นานๆ ได้อย่างแน่นอนนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ